บรรยากาศอยู่ในศาลา ป่ากกสะทอน มื้ออื่นเป็นมื้อออกพรรษามื้อนี้เป็นวันพระ ญาติโยมก็มาทำบุญหลายพุ่น เห็นเขาเจ้ามาทำบุญ
ถือโอกาสวัน ถ้าวันนี้เป็นวัน ปวารณา โดยปกติ ทุกๆวันอุโบสถ พระเรานี่จะ เรียกว่า เป็นวันลงอุโบสถ ทำสังฆกรรม ในทุกๆวันอุโบสถ ก็จะมีการนำ สิกขาบท เอามา สวด ทุกๆวันอุโบสถ แต่สำหรับวันนี้พระพุทธเจ้าท่าน งดเว้น ท่านไม่ได้เอา พระปาฏิโมกข์มาสวด วันนี้เป็นวันที่ท่าน ให้พระสงฆ์เราทำสังฆกรรม อีกวัตถุประสงค์หนึ่ง ก็คือการ ปวารณา การปวารณาต่อกัน สามารถให้พระผู้น้อยก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม ในวันนี้ท่านไม่ถือกัน ท่านถือเอาการตักเตือน การบอกกล่าวแนะนำ เป็นสำคัญ โดยที่ไม่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยจะมาบอกมากล่าวมาแนะมาเตือนกันไม่ได้ อันนี้ไม่มี ในวันนี้ เพราะฉะนั้นการทำสังฆกรรมในวันนี้จึงเป็นอีก วัตถุประสงค์หนึ่ง เพื่อที่ ให้ พระเราเนี่ยเป็นผู้อ่อน มีจิตใจอ่อนน้อม แล้วก็ยอมรับ ในความผิดพลาดของตัวเราเอง ไม่ได้ถือว่าเราจะถูกต้องเสมอไป ท่านจึงถือว่าให้นำ มาบอกกล่าวท่ามกลางสงฆ์ ว่าสิ่งที่เห็นก็ตาม สิ่งที่ได้ยินก็ตาม สิ่งที่ทำให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย มีความไม่แน่ใจในกันและกัน ว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงมีทีท่าแบบนี้ทำไมจึงพูดแบบนี้ ทำไมจึงมีอากัปกิริยาแบบนี้ ไม่ใช่ มีอะไรที่ ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรหรือเปล่า ตัวเราไม่สามารถจะมองดูตัวเราเองได้อย่างรอบคอบ จึงต้องอาศัยหมู่อาศัยเพื่อน ผู้ใหญ่ก็ตามผู้น้อยก็ตาม มาเตือนกันบอกกัน